เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมภาษาโซ่หนึ่งในเผ่าของจังหวัดสกลนคร
เนอกะยอโซแล
อยู่ที่อำเภอส่องดาว เอ้ามีใหญ่สุมเจ้ามาหยังนี่
กุลีละวืนงานของบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาว
เดือนป่า
เอาสุมเจ้าว่าคุยเดี๋ยวเบิ่งดูคุยภาษาโซ่เฮ้อเบิ่งแหน่ว่าเป็นแนวเลย
คุลีและมีวืนนะฮะ
วุ่นเขาเอ้ยวุ่นจะม่องวุ่นส้มต่างๆนานาวุ่นอุดในอำเภอปำวุ่นถ่ายรูปวุ่นแสดงประเพณีของโซ่ทะวืงละแอเฮอแด
ดียิ้มเนยมีวืนคุลีมีดียิ้มเนย
ที่ยินบ่
หันเนาะ
โอ้น่าเกี่ยวข้องกับเผ่าเจ้าเนาะ
โซก็ว่าโซดียิ้มดอดอได้ที่ตินวืนในคุลีจะมองอะเฮอก็เอแต่แนวมาหินมาหิน
อย่าแม่คือยื้อกระติงยื้อปำจะเออคือยื้อกะยาแต่กระติงเจ้าภูมิพลยิ้มกระติงโซ่เลยเกิดแลกกระติงโซ่มัน
เนาะ ยิ้ม โซกับภูมิยิ้ม
กระติงลุงอื่นจะคือยื้อกระตามกระโถยบ่ซ่อนพลยิ้มค่ะ
กะวืนบอนลีบ่ค่ะวืนกระสุ่มกระติ่งโสลีบ่เจ้าค่ะ
บุญ
ค่ะนายแอกะตอบนี่
ในอำเภอหน้าอำเภอ
ค่ะ
วันที่ใช่ยื้อมิดหานป่าป่น
โซกะอยากเชิญชวนวืนจะหม่องเผาโซดอดอเด้อเพราะว่าเผาโซนั้นแอแต่กุนมาหินมาหินค่ะ
มิด กระโดมซีกาอยากวันที่มุดป้นอยากอุดเอ้ยสามวุนจะม่งขมายแต่ละเผาวุนลำเนยอีหลีตั้งแต่สองดาวขลังจนลูกวุนมัดออกมัดอำเภอแล้วก็จะมองเบิ่งว่าแต่ละเผ่าแต่ละละปอมแสดงคือยื้อแม่คือยื้อมาเฮียนบ่แต่ละเผ่าปอมยาแอบประเพณีคือยื้อคือยื้อคือลีนากะฮึดทะลีแล้วหูคือยื้อแล้วกะญาติ้นคือลีค่ะกระโดมสี
คุรี
บุญเบิงหม่องจด
ทะเบียนสมรส
ทะเบียน
<laughs> เนาะความจะวินจำเป็นจุงอะหึงว่าวิแม่อะเหอเนาะ
เออ เยาวินอะเหิงจ้ะ
เออคุรีกันวินอยู่ดากต่อ
ดักตอดักสิว
ดักพนุต่อ
ดักพนูตอ
ดักต่อดักสิวดักสะแลวแอฮึ
เอ
เนาะ
เอสู้ดะ
อะไรจูจูได้ปะอะไรล่ะจูได้
จูบ่เออจูดี
เออจูหักถ้าเบิ่งของพวกมีแล้วจะงอดหรือบ่
แล้วเอางอดกับปั๊บ
<laughs> แมนอ๋อต้องอุดอหวาน
โอ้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 ดาวะ
<laughs> เนาะกันนาออกงอดก็อุดอหวานเด้ออัน
เออ
ไปนั่น ขออนุญาตนะคะ ลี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 
ลีลีโนซูซู
สีจ่ายจ่ายต่อต่อจ่ายจ่ายอะไรอะไรเขาเอิ่นสีอะไรสีหลอก สีหลอกกับอันเป็นชมพูนี่จากสีตอกบวกกับสีหลอกและสีชมพู
ชมพู่
แต่ภาษาโสฮาวเนี่ยบ่หูสีชมพูบ่หูสีชมพูรู้แต่สีตอกสีตอกก็คือสีแดง <laughs> สีแดงบวกกับสีหลอกสีหลอกบวกกับสีหลอกก็เป็นสีชมพูตัวสีหลอกสีขาวอีอเลเดอร์บ้านน้องแวงเด้อค่ะ แอร์ฮืดยินดีต้อนรับเขาเรียกภาษาโสอเปอร์อเปอร์ <laughs> กระโดมซีอเปอร์นะคะ
อัปเปอร์
ยินดีต้อนรับสู่น้องแวง